สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ CK Auto Center ค่ะ คันนี้ Toyota Hilux Revo เครื่อง 2004E นะคะ Plus PRERUNNER Smart Cab MINER CHANGE นะคะ ปี 2018 ค่ะ เป็นตัวนี้เป็นโฉมใหม่เลยนะคะ เรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ทางเรารับประกันเลยนะคะ รถทุกคันของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมค่ะ หากเจอยินดีซื้อคืนราคาเต็มเลยค่ะ มาชมภายในกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นแคปเปิดได้ค่ะ ระบบปรับกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะคะ คันนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีแอร์แบ็กคู่ ABS ค่ะ เบาะเป็นผ้ากำมะหยี่ค่ะ เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 2004 ค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ เราฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยค่ะ ราคาเหลือเพียง 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นเลยค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทางเพจ หรือติดต่อเบอร์เซลล์โดยตรงได้จากทางท้ายคลิปนี้เลยค่ะ